ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัจฉริยะเปิดใจล่าสุดลั่นใกล้ปิดคดีน้องชมพู่ลุยฟ้องลุงพลฟอกเงินสิบล้านอัจฉริยะเปิดใจล่าสุดกลางรายการโหนกระแสใกล้ปิดคดีน้องชมพู่เดือนกุมภาพันธ์นี้ลั่นพรุ่งนี้ฟ้องลุงพลคดีฟอกเงินสิบล้าน ยี่สิบแปด มกราคม หกสี่ รายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรรายการได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกรณีเดินหน้าแจ้งความลุงพลหรือนายชัยพลวิภาหลายคดี ช่วงหนึ่งของรายการคุณอัจฉริยะพูดว่าคดีน้องชมพู่นั้นกำลังจะมีการสิ้นสุดวันวาเลนไทน์หรือ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้คดีน้องชมพู่นั้นคล้ายกับคดีลัลลาเบล ข้อหาเดียวกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกักขังหน่วงเหนี่ยว พรากผู้เยาว์เพราะในของแพทย์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเด็กอดอาหารตายเอาเด็กไปปล่อย ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการฆ่านั้นคุณอัจฉริยะกล่าวว่าการตั้งข้อหาไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยเจตนาคือประมาทกักขังหน่วงเหนี่ยวและพรากผู้เยาว์และจะออกคู่หรือขี้ คนหนึ่งมารู้ภายหลังเป็นทฤษฎีสมคบคิด ออกคู่หรือออกขี้ โดนหนึ่งหรือสองแต่โดนแน่ๆวันวาเลนไทน์ คุณอัจฉริยะยังกล่าวอีกว่า วันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้จะไปกองบังคับการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทสกล่าวโทษสี่คดีรวด ในข้อหาสมคบคิดกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินในกรณีบุกรุกป่าไม้และป่าสงวนซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทโดยมีคดีของนายชัยพล คดีสสปรินาคดีนายทวีพ่อสสปรินาและคุณแม่ของคุณธนาธรความคืบหน้าล่าสุดอัจฉริยะร้องปทส ดำเนินคดีอายัดบัญชีลุงพลฟอกเงินสร้างพญานาค คุณอัจฉริยะนะครับเดินหน้าร้องทุกข์กล่าวโทษสอบสวนเอาผิดลุงพลข้อหาร่วมกันฟอกเงินก่อสร้างรุกพื้นที่ป่าสงวนร้องปทส อายัดเงินทั้งหมดไว้ก่อนพร้อมกล่าวโทษพระพล วัดด่านพระอินทร์ฐานเป็นผู้สนับสนุน ยี่สิบเก้า มกราคมที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เข้าพบพนักงานสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษให้ตำรวจปทส ดำเนินคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลกรณีบุกรุกป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาคและยังขอให้ดำเนินคดีในกรณีนักการเมืองรวมถึงแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ดินรัฐในจังหวัดราชบุรีพร้อมนำหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอมามอบพนักงานสอบสวน คุณอัจฉริยะยังกล่าวอีกว่าวันนี้เดินทางมาขอให้บก.ปทส.ดำเนินคดีกับนายทวีไกรคุปต์และนางสาวปรินาไกรคุปต์สสพลังประชารัฐซึ่งทั้งสองคนถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ดินในจังหวัดราชบุรี รวมถึงให้ดำเนินคดีเดียวกันกับแม่ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ดินรัฐในจังหวัดราชบุรีในความผิดฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินเพิ่มเติมพร้อมให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลถูกดำเนินคดีบุกรุกป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาคและอายัดบัญชีของนายชัยพลเนื่องจากความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนถือเป็นหนึ่งในมูลฐานการฟอกเงินซึ่งตนมีข้อมูลเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายถ่ายเทเงินในอีกหลายบัญชีที่ผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงินจากจังหวัดมุกดาหารไปจังหวัดสกลนคร คุณอัจฉริยะยังกล่าวต่ออีกว่าพร้อมกันนี้ขอให้ดำเนินคดีกับพระอาจารย์พลที่สนับสนุนให้นายชัยพลก่อสร้างพญานาค เนื่องจากพระอาจารย์พลมีพฤติกรรมในการจัดหาช่างและควบคุมการก่อสร้างจึงเข้าข่ายในการสนับสนุนให้บุกรุกป่าด้วย ส่วนความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ตนยังยืนยันว่าให้คอยจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนื่องจากตำรวจ อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้ผู้กระทำความผิดไม่มีโอกาสได้ต่อสู้คดี ขณะที่ พันตำรวจเอกกฤษณะ สุขสมบูรณ์รองผู้บังคับการบก.ปทส.กล่าวว่าเบื้องต้นรับเรื่องดังกล่าวไว้ก่อนจากนั้นจะต้องตรวจสอบพยานหลักฐานว่าเข้าข่ายผิดพรบ ฟอกเงิน ตามที่มีการร้องทุกข์หรือไม่หากพบว่าเข้าข่ายก็จะทำการตรวจสอบดำเนินคดีและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ซึ่งในกรณีที่มีการร้องทุกข์แบ่งเป็นสองพื้นที่ มีการมอบหมายให้ พันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกสิกิจ ผบกกสาม บกปทส และพันตำรวจเอกสรานุโสมทัศน์ผกกห้า บกปทส เป็นผู้ดูแลคดีของแต่ละท้องที่ต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่กรณีพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมเดินทางมารับพยานในคดีประกอบไปด้วยพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดภูผาแอกพ่อแบมชาวบ้านกกอกนางดอนมาลีรส พยานที่เห็นลุงพลมาที่วัดภูผาแอก เด็กชายก้วยเจ๋งลูกชายน้าเสริมและนางส้มโอนามสมมติชาวบ้านกกตูมไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จในวันที่ สิบแปด มกราคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งพยานกลุ่มนี้ถือเป็นพยานสำคัญในคดีที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสาม ที่ผ่านมาหลังจากที่น้องชมพู่นั้นหายตัวไป ส่วนนางดอนมาลีรสนั้น พยานที่เห็นลุงพลบนวัดภูผาแอกในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม แต่จำเวลาที่เห็นลุงพลแบบแน่ชัดไม่ได้ ขณะที่เด็กชายก้วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม เป็นพยานที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ สำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จวันที่ ห้า มกราคม หกสี่ มีน้องสดิ้ง นายอนามัย และนางสาวิตรี ส่วนน้าเสริมกับน้าต่ายเข้าเครื่องวันที่ หก มกราคม หกสี่ น้าแต่กับน้าฝนเข้าเครื่องวันที่ เจ็ด มกราคม หกสี่ แต่ละคนใช้เวลาสอบปากคำประมาณ สาม ชั่วโมง ส่วนน้องสดิ้งไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ แต่พูดคุยกับสหวิชาชีพแทน กระทั่งวันที่ แปด มกราคม หกสี่ เป็นรอบของนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน และนายชัยพลวิภา โดยป้าแตนถูกสอบปากคำด้วยเครื่องจับเท็จเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง ส่วนลุงพลถูกสอบด้วยเครื่องจับเท็จเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง ส่วนคนที่ สิบ ครูบารัตน์ วัดป่าภูกะโล้น เข้าเครื่องจับเท็จวันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รวมเวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที คนที่ สิบเอ็ด พระอาจารย์บุญมา วัดป่าภูผาแอก เข้าเครื่องจับเท็จวันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที รวมเวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที คนที่ สิบสอง นางส้มโอ ชาวบ้านกกตูม เข้าเครื่องจับเท็จในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา รวมเวลา สาม ชั่วโมง คนที่ สิบสาม นางดอนมาลีรส แม่ครัววัดป่าภูผาแอก เข้าเครื่องจับเท็จวันที่ สิบเก้า มกราคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา รวมเวลา หนึ่ง ชั่วโมง คนที่ สิบสี่ เด็กชายก้วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม และนางจุไรพรเข้าเครื่องจับเท็จวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รวมเวลา สอง ชั่วโมง คนที่ สิบห้า พ่อแบม ชาวบ้านกกอก เข้าเครื่องจับเท็จ วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รวมเวลา ห้า ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีชายที่เข้าเครื่องจับเท็จและมี หนึ่ง คน มีการเต้นของหัวใจจนกราฟขึ้นสูง แต่ตำรวจยังไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร ซึ่งในจำนวนผู้ชายที่เข้าเครื่องจับเท็จนั้นได้แก่ น้าแต นายอนามัย นายเสริม นายชัยพล เด็กชายก๊วยเจ๋ง ครูบารัตน์ พระบุญมา และพ่อแบม ส่วนความหมาย เส้นกราฟบนเครื่องจับเท็จ หนึ่ง อัตราการหายใจ สอง การเปลี่ยนแปลง กระแสคลื่นไฟฟ้า ที่ชั้นผิวหนังจากปริมาณเหงื่อที่ปลายนิ้ว และ สาม ความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ ทั้งนี้มีหนึ่งคนที่ถูกเรียกเข้าเครื่องจับเท็จ สอง ครั้ง ในวันที่ แปด มกราคม หกสี่ วันที่ลุงพลเข้าเครื่องจับเท็จลุงพลบอกว่าไม่ตื่นเต้น แต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสี่ วันที่รับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายลุงพลบอกว่ามีความตื่นเต้นเท่ากับเข้าเครื่องจับเท็จ ส่วนนางสมพรบอกว่าไม่ตื่นเต้น ทีมข่าวลงพื้นที่วัดป่าภูผาแอกพูดคุยกับพระบุญมาศรีละเตโช เจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก เปิดเผยว่าความรู้สึกของตนนั้นตอนเข้าเครื่องจับเท็จ ตนก็รู้สึกปกติ ตอบแบบธรรมดา เพราะเรื่องที่ตอบมันก็ผ่านมานานมากแล้ว เหมือนกับไม่มีอะไร ใจเย็นไม่ได้ใจร้อน ตื่นเต้นและกลัวนิดหน่อยไม่มาก ซึ่งเจ้าหน้าที่ถามคำถามซ้ำถึงสามรอบ จนอาตมาชินและตอบได้ตามปกติและอาตมาให้คำตอบไม่ต่างจากเดิม ยืนยันว่าให้การตรงกันทุกครั้ง โดยอยู่ในกระบวนการประมาณ สาม ชั่วโมง อย่างไรก็ตามกรณีที่ลุงพลถูกเชิญตัวไปให้ข้อมูลในคดีลุกป่ายอมรับว่าค่อนข้างพูดยาก เพราะเราอยู่ในพื้นที่การดูแลของกรมป่าไม้ ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับพ่อแบมให้ข้อมูลว่าขณะที่ถูกนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จนั้น ถูกถามคำถามเดิม และใช่ ตอบว่าใช่ หรือไม่ใช่ ซ้ำกัน สี่ถึงหก รอบ ให้การตรงกันทุกครั้ง โดยใช้เวลาในการเข้ากระบวนการเครื่องจับเท็จถึง ห้า ชั่วโมง ซึ่งขณะที่เข้าเครื่องจับเท็จ ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือกลัวอะไร เพียงแต่รู้สึกหนาว เพราะในห้องอากาศหนาวมาก และเข้าเครื่องจับเท็จแค่ครั้งเดียว